สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเบียร์เปียกพากินพาเที่ยวนะคะ อันนี้ก็เราจะทำสระเลข8กัน ตอนนี้กำลังเริ่มขุด บ่อหนึ่งก็น่าจะกว้างประมาณ10 เมตร ก็จะเป็นชั้นอย่างนี้ นี่ขุดวันแรก น้ำก็พอมี ทำเป็นชั้นพักๆแบบนี้ อีกสระหนึ่งก็อาจจะไม่เท่ากันเพราะว่า พื้นที่ฝั่งทางนู้นมันก็จะแคบนิดนึง อาจจะเล็กกว่านี้นิดนึง ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา อนาคตต่อไปอาจจะทำเป็นคลองไส้ไก่ได้ อันนี้ก็ ขุดวันแรกช่วงน่าจะช่วงประมาณช่วงบ่ายสองก็ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่ เร็วเหมือนกัน อันนี้ก็ราคาเหมาเอา ใครสนใจขุด แบบเลข8ก็ลองทำดู อันนี้ก็ที่เหลือที่ว่าจะขุดอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันต่อว่าจะเป็นแบบไหน พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ ก็มีน้ำแล้ว คาดว่าพรุ่งนี้น้ำอาจจะเต็ม อยู่ใกล้ๆบ้าน ตรงนี้ก็จะเอาไว้ทำ เกษตรเลี้ยงสัตว์ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเราจะทำอะไรบ้าง ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา อนาคตอาจจะเป็น โคกหนองนาก็ได้ แต่ตอนนี้ต้องหาน้ำก่อน หาแหล่งน้ำ โอเค คลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ